สวัสดีครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่น116อีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทาง ใช้กับ 16 พฤศจิกายน ขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน อย่างเร็วทันใจ และก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยที่ติดตามเอ็กมินมาประจำ เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือเช้าวันนี้ก็วันที่ 11 พฤศจิกายน เจ้านี้ก็เป็นแนวทาง ล่างตัวเดียว ตัวเดียวล่าง 4 4 ตัวเดียว ก็ขอบคุณมาก สำหรับแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับเจ้านี้ noi แนวทาง0กับ2 0 3 0 7 0 8 0 9 2 0 2 5 2 8 2 9 0 2 5ต่อไปเจ้านี้ครับท่าน ครบ2ตัวบนนะ 012578 012578 ครบ2แนวทางครบ2ตัวบน ก็ขอบคุณมาก เช่นกันสำหรับแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อไปครับใบนี้ครับ เจ้านี้ก็เป็นแนวทาง คู่2ตัว ลัคกี้ 18 45 59 0 7 1 0 1 1 รวม6ชุดเป็นแนวทาง 18 45 59 0 7 1 0 1 1 ต่อไปเจ้านี้ครับอนุวัต เจ้าอนุวัต แนวทางวิ่งล่าง2ตัว 5050 ก็ เป็นแนวทาง10หน่วยล่างนะ ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน อย่างเร็วทันใจ ต่อไปเจ้านี้ ใบนี้ก็ ปากกาแดง 72 37 74 42 45 23 40 32 36 46 62 52 56นะท่านเก็บหน้าจอนะหลายชุดนะ ใบนี้ครับ ก็เป็นแนวทางดับล่าง ดับ4ตัวเดียว ดับ4ตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ดับ7แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันแนวทางดับ4ดับ ตัวเดียว4ก็ขอขอบคุณมากไปต่อกันเจ้านี้ ใบนี้ก็10ล่าง ชน2สุดนะ10ล่าง แล้วท่านใหม่นี้ครับไม่ชนนะ57นะ57 57อดีตที่แล้ว66ชน แนวทางใหม่นี้ไม่ชน ต่อไป เจ้านี้10หน่วย58 58อดีตที่แล้วก็58แนวทางใหม่นี้ก็58ก็เป็นแนวทาง10หน่วยบน ต่อไป เจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางโคตดโบน อดีตเก่าอดีตก่อนก็ผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับ8980 81 82 90 1291 92 01 02 ต่อไป เจ้านี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ล่าง2ล่างตัวเดียวนะล่าง2ล่าง10หน่วยตัวเดียว5 อดีตที่แล้วก็6แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันแนวทาง5ตัวเดียว ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับ แนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้ก็ เป็นแนวทาง ราชนุชหน่วยล่างนะ10สูตรชูน 8ชูน2หน่วยล่างนะ ชูน8ชูน2 10สูตรนะ ก็ขอบคุณมาก ต่อไปครับใบนี้ก็เป็นแนวทาง10ล่าง10ล่างนะ57 57 2สูตรนะ57ก็ขอบคุณมากไปต่อกันเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางบนล่าง58 68 78 52 62 72 54 64 74รวม9ชุดเป็นแนวทาง ต่อไป อ.koko khaing อ.koko khaing แนวทาง2ตัว67 67อดีตที่แล้วก็90 1900ในท่านใหม่นี้ก็ฝาก67 2ตัวเป็นแนวทาง ไปต่อกันเจ้านี้ ใบนี้ก็เจ้าพัน ข้าวเหนียวพันข้าวเหนียว คู่บนล่าง1 7 1 8 1 9 1 0 1 1 1 2 2 7 2 8 2 9 2 0 2 2 2 1 4 7 4 8 4 9 4 0 4 4 1 4 2นะท่านเก็บหน้าจอนะหลายชุด ต่อไปเจ้านี้เอ้ย เจ้านี้ก็แบ่งปันแนวทาง4กับ5คู่4 0 4 1 4 2 4 3 4 6 5 0 5 1 5 2 5 3 5 6และก็ชอบชุดเดียว4 5 0 4 5 1 4 5 2 4 5 3 4 5 6 4 5 ไปต่อการใบนี้ครับนะเจ้านี้ก็ฝากแนวทางบน1 5 5 1 5 1 2แล้วก็ วิ่ง1วิ่งล่าง7คู่7 2ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูลที่ แบ่งปัน อย่างเร็วทันใจ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านคลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทาง ใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ขอบคุณกำลังใจที่ติดตามเอ็กมินมาประจำอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทาง เจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันแนวทางอย่างเร็วทันใจด้วยครับ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับท่านเรา เจอกันคลิปต่อไป